ครับ สวัสดีพี่น้องทั่วโลกครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ซีสิมาทำสเต็กซูมง มีอะไรบ้างครับ ไปดูกันนะครับ ก่อนไปดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พ่อใหญ่ซีด้วยครับเด้อ แบบมีกำลังใจเฮ็ดครับ ไปดูครับ มีซูมง มะลง แตง โตมัส นี่ครับ สลัด ลูกอะโวคาโดเนาะครับนะ ครับ ไปดาดซูมง ครับ หลังจากกระทะฮ้อนๆ เลยพี่น้องเนาะ มาดาดซูมงเลยครับ ดาดไฟร้อนนะพี่น้องเนาะ นี่ ใส่พริกไทยเลยพี่น้องเนาะ ดาด ทำสเต็กซูมง เกลือจักหน่อยนะครับเนาะ นี่ครับ เลยประมาณนี้นะครับเด้อ พี่น้องเฮ็ดกินง่ายๆ อยู่บ้านครับ สเต็กซูมง แวะมากินกับพ่อใหญ่ซีนะครับเด้อ ทุกกำลังใจครับ นี่ เลยประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ แล้วพี่ใหญ่ซีที่ดาดเราเลยครับ บ่อบแล้วครับ ดาดให้มันสุกไปเลย นี่ครับ พี่น้องก็ได้แล้วครับเนาะ พ่อใหญ่ซีจะดาดแล้วครับ นี่ครับ ไอ้ข้างในก็เป็นสีชมพูข้างในนะครับเนาะ แต่กินดิบเป็นอังกฤษซูมง หรือบ้านเฮาเอิ้นแซลมอนนะครับเนาะ ไปครับ นี่ครับ เราจะมาตีซอสนะครับเนาะ นี่ไข่แดง มุสตาร์ดครับ นี่ครับ มาตีซอสนะครับเนาะ ใส่ไข่แดงลงไปเลย มุสตาร์ดครับ น้ำมันนะพี่น้องเด้อ ตีซอสไทย บ่แม่นซอสทอดฝรั่งพี่น้อง แล้วมาปรุงสลัดสเต็ก ผสมซูมงดิบนำจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ดูทุกขั้นตอนครับ นะครับ มีซีตีแล้วก็มาปรุงรสจักหน่อยเนาะ ครับ ปรุงรสด้วยพี่น้องเนาะ ใส่พริกไทยลงไปเด้อพี่น้องเด้อ เกลือจักนิดหนึ่งพี่น้อง ทำซอสฝรั่ง ทำสลัด น้ำมันโอลิฟด้วยครับ นี่ เขย่าเขาเลย ได้แล้วครับ นี่ครับ หลังจากเราปรุงซอสได้เรียบร้อยแล้วครับเนาะ นี่ซูมงดิบเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปเลย ตัวมัดครับ ซูมง มาลงครับ แตง นี่ คลุกเข้ามันเข้ากันเลยครับ สลัดกินกับสเต็กเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ สลัดเฮาครับ นี่ คลุกเลยพี่น้อง มาแล้วครับนะ เฮ็ดกินง่ายๆ อยู่บ้านเฮาครับ นี่ประมาณนี้ครับเนาะ ครับ หลังจากเฮ็ดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เอามาใส่จานแต่งจานให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ สักพักหนึ่งนี่ครับ สลัดซูมงก็เสร็จสมบูรณ์แล้วพี่น้องเนาะ ตบมือให้พ่อใหญ่ซีเลยครับเด้อ นี่ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ซูมงที่เฮาดาดเมื่อกี้นะครับเนาะ นี่แต่งจานด้วยมะนาว ลูกอะโวคา ซอส นี่สลัดรวมมิตรครับ มีทุกแนวอยู่ในนี่ครับเนาะ นี่ <laughs> มาพี่น้องมา มากินกับพ่อใหญ่ซีครับ สเต็กซูมง แล้วก็มองมากินนะพี่น้องเนาะ นี่ เมนูสเต็กซูมงพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง <laughs> มาพี่น้องมา มาลุยกันเลย ใส่ส้อมเลยพี่น้องเนาะ นี่ มาแล้วครับเด้อ กินข้าวเช้ากับพ่อใหญ่ซี สเต็กซูมง เมนูนี่ใส่ซ้อนครับ ว่าซอสมันหลาย มาครับวะ รวมมิตรพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินอยู่บ้านง่ายๆ นะพี่น้องเด้อ ทุกกำลังใจทำมากินนะครับ ลองเลย ซูมง ออกชมพูหน่อย นั่งกินอยู่ป่าหญ้าบ้านกงพี่น้อง ผสมซูมงดิบพร้อมนะครับเนี่ย สลัด แซ่บพี่น้อง ท่านที่มีสามีเป็นฝรั่งเฮ็ดแบบกินง่ายๆ กับพ่อใหญ่ซีนะครับเด้อ สีซอสไม่นั่นเองพี่น้อง พี่น้อง มื้อนี้อากาศบ่ดีเลยพี่น้อง เย็น พี่น้องได้กินข้าวงายกับหยังเนาะครับเนาะ นี่มันก็บ่ายกว่าแล้ว พ่อใหญ่ซีผมก็ได้กินพี่น้อง <laughs> ผสมโทมัส แตงมาลง ลูกอะโวคา สลัดครับ ซอส อาหารเบาๆ พี่น้อง เบามั้ง ใช่ครับ แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮ็ดกินมื้อนะครับเด้อ สเต็ก เอาสลัดหลายๆ ครับ บอกคำเดียวว่าแซ่บพี่น้อง ค่อยมองเด็ดมันพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับเด้อ พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ แวะมากินสเต็กซูมงกับพ่อใหญ่ซีนะครับเด้อ บ้านเขาเอิ้นแซลมอนนะพี่น้อง นี่เขาเอิ้นซูมง สลัด แวะมากินกับพ่อใหญ่ซีนะครับเด้อ ซูมง ท่านพี่น้องมีสามีเป็นชาวต่างชาตินะครับ เฮ็ดแบบนี้ให้กินนะเว้ย แม็กซี่มินฟัวพุ่นแหละเขาสิว่า ครับพี่น้อง เว้าหลาย หลายครั้งเนาะพี่น้องเนาะ ลำโลดมันสวยแล้วเด้ อากาศบ่ดีพี่น้อง มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยงูนะ หลังจากฮ้อนมาได้สองสามมื้อ อากาศลงแบบเลย ครับ มุงซิ่ง ตากหนังหมูไว้พี่น้อง <laughs> ตากลมไว้ บ่มีแดดมื้อนี้ ไว้ทอดแคบหมูครับ แวะมากินเด้อ แวะมาเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อครับ คลิปกินสเต็กซูมงกับสลัดรวมมิตร จะฝากพี่น้องไว้เท่านี้นะครับเด้อ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วโป้ซับสไครบ์ตึงๆ นะครับนะ ครับ